สวัสดีครับผม อยู่กับนายเท่กูดันตุ้มไก่แชนแนลครับ ยูทูบที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตร ปล่อยข้าวครับ จอดปล่อยข้าว อุ้มได้คือกันได้ครับเนี่ย ม้วน เจาะเข้าไปเกี่ยวทางในครับ เจาะเข้าไปเกี่ยวทางในก็อุ้มออกมา แต่ละงาน แต่ละงานครับ ก็ได้คือกัน อุ้ม แต่ว่าใส่คนอุ้มครับ แต่ว่า <laughs> ระบบคนอุ้ม ขณะนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 ครึ่งแล้วครับ ทีมงานก็บ่ได้กินข้าวอยู่ หน้าเหลืองเบิดแล้ว <laughs> ฮะ มุ่นปุ้ย บันเทิงศิลป์พัฒนา แปลงใหญ่ครับ ลุยแปลงใหญ่ 30 กว่าไร่แปลงนี่ ม้วนเครื่องอยู่ <laughs> หิวข้าว หิวข้าว เหล้า ใช่
โอ้โห มันถูกเกินเนี่ย
จอดรถเกี่ยวได้ ซาวใส่รถไถมาเลยครับ หิวข้าวแฮงมายังโซเฟอร์ เอารถไถมาเลยบัดนี้ รถเกี่ยวไว้ เอาบ่ ว้าย ใจเย็นๆ
โอ้
ว้า เอ๊ะ มันยังหิวข้าวแล้วบ่
หิวก็สิหิวพร้อมกันตั๊ว หิวคนละเทื่อบ่เป็นดอก
อีบ่าย 3 แล้ว
ทับตีนบ่เกี่ยวเลยเด้ เต็มๆ หัวจักมื้อดอก อันนั้นแค่มันสิเลิก
อ่ะ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จครับ อ้ายคำผานเอาจอดอยู่ฝั่งสิ เอาผู้ละฝั่งครับพี่น้อง มื้อนี้ ให้ทีมงาน 260 เพิ่นเอาฝั่งซ้ายครับ คนละฝั่งส่ำกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอให้เพิ่น เพราะว่าผมเกี่ยวประจำซุปีเนาะ พอฮู้อยู่ครับ มาเบิ่งก่อน ถ้ามันยังหลงเหลือครับพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของนาเพิ่น ส่วนมากเพิ่นอยู่กรุงเทพฯครับ โอ้ น่าสิเหลืออยู่ครับพี่น้อง เหลือบ่ เฮ็ดแต่หญ้าวะ แม่นบ่ ครับ ยังหลงเหลืออยู่ครับนี่ ก็เป็นตออัน สิฝังดินก็บ่ฝังดินนะ ครับ ระดับพื้นดินอยู่หลัง นี่ตอก็สูงอยู่ ประมาณ 20 เซน แล่นมาเร็วๆ ก็พอดี พอดีแกนโรลเลอร์หักครับ เปิดออกแนวเนี่ยครับ เปิดออก เหยียบเปิดออก แต่ว่าผู้เพิ่นบ่เคยเกี่ยวเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะ บ่ทันได้ระวังครับ ผมเกี่ยวมาหลายปีครับ จนจำได้ละ นาแปลงนี้ ขนาดสิมีตอเดียว <laughs> น่าสิมีตอเดียว แม่นบ่วะ <laughs> ตอบ่มีพอเม็ดครับ ส่วนมากก็ 50 เซน <laughs> 50 เซนนี่ครับ เป็นผลครับพี่น้อง รถเกี่ยวไม่ชอบ เมื่อเช้าก็มีดราม่าครับ ดราม่าเจ้าของนากับรถเกี่ยว ดราม่าเจ้าของนาใส่ปุ๋ยหลายครับ <laughs> รถเกี่ยวแล่นบ่ได้ ข้าวท่วมรถพี่น้องเอ้ย มื้อเช้า <laughs> เอา พ้อของงามแล้วบัดนี้ <laughs> ข้าวปากกา พ้อข้าวหมากกาครับ หว่านดีที คอสปริงก็ ไม่เป็นคอสปริงครับ มันมาโจอยู่ปากครับพี่น้องโจอยู่ปากครับ พอได้ระยะเต็มคำมันก็ฟืบเข้าบัดเดียวเลยก็เป็นก้อนใหญ่ มันก็ไปติดที่เก่าแล้วครับ เพราะว่าพวกข้อสปริงนั้นเขาเฮ็ดมาแก้พวกเขาล่มเขาเหี่ยวๆเขาล่ม เพื่อผ่อนคลายลงครับ บ่ให้มันติดเร็ว บางคันก็ยกสูง ยกสูงก็หายไปเลยก็มี แต่ว่าไปติดข้อบนส่วนมากก็ยกสูง ต้องเร่งเครื่องให้ถึงครับส่วนมากอยู่ที่แพ้โซลมเลี่ยง ยกสูงแห้งก็ได้ แต่ว่าเขาระยะนี่ก็บ่เป็นผลหยังดอก เอา ก็พอค่อยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ เอาเบิ่ง DC 70ครับ ปากคอตู้แล้วก็ตูด ฟังลงกลาง สูตรก็อยู่ประมาณนี้ครับ บ่มีหยังหลาย ส่วนมากเขาก็เฮ็ดกันประมาณนี้ ปากก็ ปากเกียร์ดัน คอก็คอสปริงหรือว่ายกคอ2 นิ้ว ข้อเกี่ยวข้าวโพดครับเขาเรียกว่าข้อเกี่ยวข้าวโพดข้อไตโต ท่านบ่อยากใส่ข้อเกี่ยวข้าวโพดกะใส่ข้อสปริงก็ได้คือกันครับ แก้ในเรื่องเขาติดข้อติดเร็วหรือว่าแก้หายไปเลยก็มีลางคัน เป็นบางคัน ยอด จัดไป <laughs> โอ้ เขามากล้าครับมันหนาอยู่เนี่ย เขาบ่สูงแต่ว่ามันว่านหนาครับว่านเป็นกาแล้วว่ายังไง เรียนบ่ได้กันครับ แต่ว่าคันนี้สเตอร์18ครับตัดเร็ว ตัดเร็วเข้าเร็ว โอ้ ฟีดฟาดเลยครับพี่น้องเอ้ย ตัวเดิน 8ครับตัวนี้ ไอ้คำพานเอาตัวเดินเก่าครับ ไอ้คำพาน <laughs> สายยา แต่ว่าเมื่อเช้านี่เจอข้าวโอ้ยท่วมรถเลยครับพี่น้อง เขาอัน รถเกี่ยวบ่มักครับสูงอย่าง เขาหน้าดำดราม่าครับดราม่าเกิดอาการดราม่าครับเจ้าของนาใส่ปุ๋ยเยอะเกิน <laughs> ทำให้รถเกี่ยววิ่งไม่ได้ครับ <laughs> บ่ค่อยชอบปานใดครับเขาแนวนี้ มันเปลืองน้ำมันพี่น้องมันเปลืองน้ำมัน วิ่งรอบสองรอบแล้วก็วนเก็บครับ เก็บข้างคันนาเอา ด้านซ้ายมือครับ ด้านซ้ายเข้า เก็บขอบคันนาครับเก็บง่ายกว่ากันเพราะว่าข้างนี้มันมีแต่พวกสายพานพวกโซ่ครับ ฟางลงกลางครับ มันก็ลงกลางเนี่ยบ่กลางเนี่ยแหละครับ <laughs> ถ้าจะให้กลางอีหลีก็ถอดตูดมันออกถอดฝาขอบออก มันยังติดอยู่ แต่ใครก็ไหลครับ แล้วล่ะมาเบิ่งทีมงานในย่อสอบก่อน เป็นจั่งใด ครับ มันเหมือนกันได้เวลาได้บัดนี้
เขาแก้รถเกี่ยวให้มาถ่ายรูปอยู่
<laughs> เนี่ยได้ป๋า ฮะ เป็นจั่งใด
โอ้ย
เมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใดดอก
โอ้ย
เห็นลูกหลาน
มันค่ำมันมืดก็ได้เวลาก็เจียมเมื่อยไปซั่นตั๊ว
เออ แม่นอยู่ <laughs> มีเขามาแก่นี่ติล่ะ
โอ้ย เจ้าของนาเพิ่นพู้นแหล้ว โอ้ นี่เด้อเจ้าของนา โอ้ย เสีย แม่นอยู่บ่นี่
บ่แม่นครับ
โอ้ บ่แม่นบ่ โอ้ย โอ้ เข้าใจผิดเลย ขอโทษได้หลายซั่น เอา กลับถึงบ้านแล้วครับ ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ ส่งใจเหงาเนาะเพิ่นเนาะ เออ ยาว <laughs> ยาวเลยบ่ <laughs> ไป ไป <laughs> ลงไปเลย เก็บรถครับ เก็บรถ ขึ้นได้ฮอด 105 บนโครงรถไปนี่ ปีหน้าจัด 105 แท้ละ ทีมงาน ส.กงสุล โจ้ โจ้ให้เพิ่นนอนเนี่ย
บ่อัน บ่คันว่าตรงข้างหลังมันสิยิงตรงเขามาเลยเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้
มันหักศอกนี่มันขานี่นำเด้ เที่ยวนี้อยู่ โอ้ เกือบได้นอนป่าเนาะป่า
ยังว่า
เป็นประสบการณ์เลยเด้เนี่ย
เป็นประสบการณ์อย่าง
โอ้ อันตราย
อันตรายปะ
อันตรายมาก โอ้ สเตอร์หลุดครับ สเตอร์แตก สเตอร์แตกอันหนึ่ง